ครับ พบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง มาดูเหลาน้อยขับรถไถนี่ ไปเอารถไถใครมาขับนี่ เอ้ย นี่นะครับ แน่นอน แน่นอน 47 ครับ คูโบต้า 47 L4708 แน่นอนครับ อันนี้ก็ฝั่งโน้นเสร็จแล้วครับ ลอกต่อกันแล้วนี่ ลอกบางๆ ครับตรงนี้ มาดูฝีมือเหลาน้อยหน่อย ดันไกลซะด้วยครับ ดูระยะทางขนาด แจ๋ว นี่ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ ไม่มองครับ ไม่มอง โอ้ ใบมีดตกแล้วดิ เอา เอา เนี่ย นี่ รถไถเสี่ยหนึ่งครับนี่ ไปยืมเสี่ยหนึ่งมาใช้ก่อน แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ไปดันในตรงนั้นด้วยเด้อ ไอ้ตรงที่เราลอกเสร็จเมื่อวานน่ะ ดันมาฝั่งที่มันต่ำๆ อ่ะ ดันให้มันเสมอกันเด้อ ว่าได้ดินที่เขากองไว้อะ ดันให้ปรับให้มันเสมอให้แกเลย ตรงไหนที่มันต่ำๆ ดันเลย โอเคนะ <laughs> เราจัดให้ น้ำมันหมดยัง น้ำมันเขาใกล้หมดยัง อ๋อ ได้อยู่ เหยียบคันเร่งหน่อยดิ ท่อยังใหญ่แต่ไม่เหยียบคันเร่งเลย นี่นะครับ ระหว่างที่รอรถก็ทำคลิปก่อน มาแล้วครับ นี่เรานี่ เก่งขึ้นเยอะนะครับ ขับรถไถรถอะไรได้แล้ว แมคโครก็ได้แล้ว นี่ ก็ฝีมือก็ พัฒนาไปเรื่อยนะครับ อยู่ทีมงาน แมคโครก็เป็นหมดนะครับ ถ้าได้อยู่นานๆ ท้องฟ้าเหมือนจะฝนจะตกครับวันนี้ ฟ้าครึ้มเลย นี่ ดันพวกเศษหญ้าเศษอะไรออกครับ ก็ไม่เอาหญ้าครับ สุดๆแล้วนี่สุดจริงๆ โอ้นะครับ รถดำทีมอื่นครับ แล้วดันทางเลย เคลียร์เลย โอ้ดันเลย <laughs> เราบอกว่าเดี๋ยวจัดให้ พายุน่าจะเข้ามาวันนี้นะครับ ฟ้าครึ้มแบบไม่รู้ว่าตอนเย็นจะรอดไหม รอดูนะครับ โอ้ นี่ โอ้แม่นธรรมดาเด้อนี่เหลาน้อยนี่ มาแล้วครับ เจ้ายักษ์มาก่อนเขาเลย ก็ตรงนี้ก็จะเปิดเป็น มันเป็นนาสี่นานะครับ แต่จะทำเป็นแปลงเดียวเลย ทีเดียวเลยครับ ใหญ่เลย นาใหญ่เลยครับ ก็อีกนานครับตรงนี้ โอ้ เหลาน้อยดันมาตั้งแต่โน่นนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มานี่ จะเสร็จแล้วครับ นี่ ฝีมือเหลาน้อยนี่ เนี่ยครับ บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ ปรับที่ปรับอะไรนี่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปเหลาน้อยให้ดูอีกนะครับ ครับ สวัสดีครับ